รู้สึกตัว รู้สึกตัวคำว่าสัมปชัญญะนี่รู้สึกตัวนะ รู้อย่างไรรู้สึกตัวในที่นั้นน่ะมีลักษณะอย่างไร รู้สึกตัวว่าตัวทำอะไร ตัวกำหนดอะไรความจริงผู้ทำวิปัสสนานี่ที่ฉันได้เคยเดี๋ยวมันจะสอนมานักครั้งไม่ถ้วนอธิบายมาแล้วใช่ไหมต้องรู้ว่ากำหนดเวลานั้นตัวกำหนดรูปอะไรนามอะไร นี่อันนี้เป็นความสำคัญทีเดียว ถ้าไม่รูปอะไรนามอะไร นี่อันนี้เป็นความสำคัญทีเดียว ถ้าไม่ทำความรู้สึกอย่างนี้ ไม่ได้ ไม่ได้เพราะอะไร ไม่ได้นามรูปะปริเฉทญาณใช่ไหมคะ อันนี้เป็นเหตุเป็นปัจจัยจะให้ทำลายฆนสัญญา เพราะงั้นก็ต้องรู้ว่า ตนดูนามอะไรก็จะดูอะไรไม่ว่าค่ะจะดูนามทางหูทางตาทางใจหรืออิริยาบถใดก็ไม่ว่ารูปอะไรก็ได้แล้วแต่สะดวก นามอะไรก็ได้แต่ข้อสำคัญที่ต้องการนั้น ให้รู้ว่าดูรูปอะไรดูนามอะไร เพื่อจะได้รู้ว่าอันนั้นเป็นรูปแล้วก็เป็นนามนั้นรูปนั้น อย่างนี้ เป็นนามที่เห็นหรือเป็นนามที่ได้ยินอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ก็ตัวจะได้รู้ว่าไอ้เห็นเนี่ยมันเป็นนาม ไม่ใช่เราเห็นอย่างนี้ ถ้าไม่กำหนดรู้ว่า นามอะไรดูนามอะไรก็ไม่รู้ดูรูปอะไรก็ไม่รู้ ไอ้ที่เห็นที่ได้ยินนั่นก็ไม่รู้ว่าเป็นนามหรือเป็นรูปในที่นั้นก็จะไม่รู้ว่าในที่นั้นที่เกิดขึ้นเนี่ย เป็นหน้าที่ใครเป็นผู้ทำงานนามหรือรูปก็ไม่รู้ นี่เมื่อไม่รู้อย่างนี้แล้ว ทำไมจะเอาตัวตนออกได้ ก็ไม่มีหวังที่จะเอาตัวตนออกได้อีกเหมือนกัน ก็ด้วยเหตุนี้จึงจำเป็นนะคะที่จะต้องกำหนดถ้าท่านจะฟังทางหู ท่านจะกำหนดอารมณ์ทางหูก็ให้ ถ้าจะให้สะดวกก็หลับตาเจ้ะ หลับตาเจ้ะ หลับตาเจ้ะแล้วก็ถนัดดีค่ะเวลาหลับตานี่ แล้วก็กำหนดนามที่ได้ยินนี่นะคะ กำหนดก็คือยังไงคือให้มีสติรู้ หรือ ดูนามที่ได้ยิน เวลาที่ท่านกำลังกำหนดความได้ยินอยู่เนี่ย ให้รู้ว่า กำลังดูนามที่ได้ยินอยู่รู้สึกตัวไม่ใช่รู้เฉพาะกรรมฐานอย่างเดียว ต้องรู้สึกตัวด้วย อิริยาบถใดอิริยาบถหนึ่งเพราะนั้นตั้งตนอยู่ในสติปัฏฐานบอกว่าตั้งตนอยู่ในอาการอย่างไร ก็ให้ทำความรู้สึก ด้วยสติสัมปชัญญะในอาการนั้นๆคือมันมีผู้ทำแล้วก็มันมีกรรมฐานทั้งสองอันนี้มีอยู่คู่เวลาทำวิปัสสนานะคะ นี่มีตัวกรรมฐานแล้วก็ตัววิปัสสนา เป็นผู้ทำรู้สึกตัวนี้ต้องรู้ผู้ทำนะ ต้องรู้ผู้ทำ ไม่ใช่รู้กรรมฐาน นะคะเช่นอย่างเวลาเห็นเวลาได้ยินหรือเวลานั่งนอนยืนเดินนั่งอยู่เป็นกรรมฐาน ผู้ที่กำหนดรู้รูปนั่งนั้นเป็นวิปัสสนา เป็นเรียกว่าโยคาวจรก็ได้นะคะผู้ที่ทำความเพียรเพ่งพิจารณานามรูปนั้นอยู่นะ ผู้ที่ดูนั่นแหละ เป็นตัว วิปัสสนา ฉะนั้นจะต้องประกอบด้วยสติสัมปชัญญะ ว่าตนนั้นดูอะไร ถ้าไม่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะแล้วไม่รู้ว่าดูอะไรก็ไม่รู้ว่าเห็นอะไรเหมือนกัน ก็ไอ้สิ่งที่ตัวกำหนดลงไปที่เพื่อจะให้รู้น่ะมันไม่มี ว่า ตัวดูเนี่ยตัวเพื่อรู้อะไรฮะ ดูเพื่ออะไรไม่รู้แล้วก็ไม่เห็นเหมือนกัน ก็ดูไปนั่นแหละดูไปเฉยๆนั่นแหละ ก็ไม่รู้ว่าอะไรไม่ได้ตั้งใจจะดูอะไร อย่างนี้ พอไม่รู้เห็นก็ไม่รู้ว่าเห็นอะไรเห็นก็ไม่รู้ว่าเห็นอะไรอย่างนี้ นอกจากก็จะมีสติสัมปชัญญะรู้ตัว อย่างนี้ถึงจะรู้ว่า เห็นอะไรเห็นรูปอะไรเห็นนามอะไรอย่างนี้นะคะจะได้รู้อันนี้จะได้เกิดขึ้น ต้อง เห็นรูปอะไรนามอะไรซะก่อนนะเรียกเป็นขั้นต้นค่ะถ้าทางตาก็ให้ดูนามที่เห็นนะคะ เพราะโดยมากก็สำคัญว่าเราเห็นนี่ ดูให้แน่ ว่าเห็นน่ะมีเราหรือเปล่า เป็นสัตว์ก็เป็นบุคคลเป็นผู้หญิงและเป็นผู้ชาย เอาเห็นน่ะไม่ใช่สัตว์แค่บุคคลนะเพราะอะไรเพราะว่า เหมือนกัน เราเห็นอย่างนี้ แม้แต่สัตว์เดรัจฉานก็เห็นอย่างเดียวกันกับเรา รูปที่ถูกเห็นอย่างนี้มันก็เห็นอย่างนี้เหมือนกัน ผู้หญิงก็เห็นรูปอย่างนี้ ผู้ชายก็เห็นรูปอย่างนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจะเอาการเห็นนี่หรือไปเป็นผู้หญิงเป็นผู้ชายมันก็คงเป็นไปไม่ได้โดยธรรมชาติของจริงนะเขาเป็นอยู่อย่างนั้น โดยกฎนะคะธรรมดาที่แท้จริงน่ะมันไม่ใช่ผู้หญิงนะไม่ใช่ผู้ชาย แล้วก็ไม่ใช่เราด้วย แล้วก็ไม่ใช่ของเราด้วยมันไม่ได้อยู่ในอำนาจเรา การเห็นนี้ หรือการได้ยินนี้จะต้องมีปัจจัยมาถ้าไม่มีปัจจัยแล้ว เราก็ไม่มีอำนาจที่จะสั่งให้เห็นได้ให้ได้ยินได้มันก็คนที่ตาบอดแล้วเนี่ยเราอยากเห็นจะตายไปแล้วทำไมถึงไม่เห็นนะเพราะขาดปัจจัยก็เห็นไม่ได้ ได้ยินก็เหมือนกันบางอย่างเราไม่ชอบไม่อยากได้ยินเลยแต่ก็สั่งไม่ได้ไม่ให้ได้ยินก็ไม่ได้ด้วยเหตุนี้จึงถือว่าการได้ยินนั้นไม่ได้อยู่ในอำนาจ ของเรา ก็อะไรอ่ะการที่รู้อย่างนี้ รู้ว่าทุกอย่างนี้ไม่ได้อยู่ในอำนาจของเราเกิดขึ้นจากเหตุจากปัจจัย นี่ก็เป็นลักษณะของอนัตตาเหมือนกัน อันนี้ เพราะฉะนั้น นะคะเวลาเห็นดูนามที่เห็นนะ กำหนดรู้นามที่เห็นนั่น แต่ต้องนามนะ ต้องทำความรู้สึกว่านามเห็นนะแต่เดี๋ยวฉันบอกไปว่าให้ดูนามที่เห็น เดี๋ยวก็จะไปดูเห็นเฉยๆใช่ไหม ต้องมีความรู้สึกว่าดูนามที่เห็นนะว่าตัวดูนามเห็นนะอย่างนี้นะแต่ไม่ใช่นึกนะ ไอ้นึกก็รู้สึกนี่เราแยกกันให้ออกซะก่อนแล้วจะสะดวกดีทีเดียว แต่เดี๋ยวก็ไปนึกว่านามเห็นนามเห็นนามเห็น นามได้ยินนามได้ยินไม่ใช่นะคะไม่ใช่นึกอย่างนี้นะ ให้ทำความรู้สึกว่าตัวทำอะไรอยู่ ไม่ใช่ไปรู้สึกที่ว่านามเห็นนามเห็นไม่ใช่อย่างนั้น รู้สึกว่าตัวดูอะไรอยู่ ดูนามที่เห็นหรือดูนามที่ได้ยินหรือดูนามที่รับหรือดูนามที่เกิดในที่นี้เอาเฉพาะนามกับรูปสองอย่างเท่านั้นนะ ดูนามที่เป็นทุกข์ไม่สบายเวทนานี่ก็เป็นนาม หรือสบาย แล้วแต่เพราะงั้นเราจะต้องเรียนนามรูปซะก่อนเราจะได้รู้ว่าอันนั้นมันเป็นนามหรือเป็นรูปที่เราดูนั่นแหละนามอะไร อย่างนี้ รูปอะไรใช่ไหมคะดูรูปนั่งหรือดูรูปนอนหรือรูปยืนหรือรูปเดิน ต้องรู้ว่าเป็นรูปอะไร ดูรูปอะไร เพราะรูปมันเกิดขึ้นเฉพาะอารมณ์ปัจจุบันอารมณ์ปัจจุบัน ถ้ารู้ว่านั่งเฉยๆก็ไม่ได้ นะคะ ดูนั่งเฉยๆก็ไม่รู้ว่าใครนั่งอีก นี่ต้องการจะให้รู้ว่านั่งนั้นน่ะเป็นรูป ไม่ใช่เรานั่ง ต้องการอย่างนี้ เพราะอย่างนั้นก็จะต้องทำความรู้สึกตัวว่า นี่กำลังดูรูปนั่งหรือกำหนดรูปนั่งหรือพิจารณารูปนั่ง อันใดอันหนึ่งแล้วแต่ความสะดวกในจิตใจของเรานะที่เราจะทำความรู้สึกในที่นั้น ต้องรู้ว่าเป็นรูปนั่งถึงจะรู้ว่านั่งนั้นไม่ใช่เราเป็นรูป ดูนั่งก็ได้ นะคะ ดูอะไรก็ได้ไม่ว่าเลยไม่ห้ามเลย หรือว่าจะดูตามดูจิตใจที่มันฟุ้งไป ก็ได้ แต่ก็ต้องรู้นะเวลาดูดูนามที่ฟุ้งนะ และเวลาดูเนี่ยข้อสำคัญที่สุดต้องระวังจิตใจว่า อย่าดูเพื่ออะไร อันนี้สำคัญมากนะ ดูทำไมก็เดี๋ยวกำหนดการ นั่งเพื่อจะให้จะนั่งเพื่อจะให้ได้กรรมฐาน ลุกขึ้นเดินเดินทำไมเดินเพื่อจะให้ได้สิ่งนั้นเดินเพื่อจะให้ได้สิ่งนี้ อันนี้ระวังให้จงหนักทีเดียว เนี่ยจะเป็นปัจจัยแก่กิเลส เวลาดูก็เหมือนกัน ดูเพื่อให้รู้ว่าสิ่งนั้นเป็นนามเป็นรูป ไม่ใช่ดูเพื่อจะได้อะไรอันนั้นอันนี้แต่นี่เราเมื่อเราดูหนักๆเข้าความชำนาญหนักเข้าจำได้สะดวกในลักษณะของนามแต่ละอย่างในลักษณะของรูปแต่ละอย่างทีนี้พออะไรเกิดขึ้นเราก็รู้ทันทีทีเดียว ว่านั่นเป็นนาม ว่าอันนั้นเป็นรูปนั้นอันนั้นเป็นนามนั้นเราก็สะดวกนี่แหละความสะดวกอันนี้แหละ เนี่ยที่จะเป็นปัจจัยให้เราได้นามรูปะปริเฉทญาณ อย่าไปดูเพื่อให้จิตสงบ แต่เดี๋ยวพอนั่งดูกำหนดแล้ว ไอ้ความปรารถนานี่มันก็อาศัยแอบอาศัยขึ้นมาว่า เราจะดูเพื่อให้จิตใจมันสงบ จะดูเพื่อจะทำกรรมฐานนี่อย่างนี้นะไม่ได้นะความรู้สึกอย่างนี้ไม่ได้เป็นที่อาศัยของกิเลส ของท่านน่ะแม้แต่สติและปัญญา ก็ไม่เป็นที่อาศัยของกิเลสสติก็สักแต่ว่าสติปัญญาก็สักแต่ว่าปัญญาไม่ใช่เป็นของวิเศษวิโสวิโสอะไรไม่เป็นสิ่งที่ควร จะยินดีหรืออยากได้หรือเป็นสาระอะไรที่แน่นอน อย่างนี้ เราระวังกิเลสตอนนี้ก่อน ทีนี้วิธีระวังกิเลสตอนนี้น่ะ จะทำยังไงระวังได้อย่างไรกัน เพราะตามธรรมดากระแสของกิเลสและตัณหาเนี่ยจะต้องไหลอาบไปในเวลาจิตกับอารมณ์กระทบกันแล้วไม่เนี่ย ที่มันจะไม่มีตัณหาและทิฏฐิเข้าอาศัยเนี่ยยากนักหนา เราจะระวังยังไงฮะ ด้วยเหตุผลแล้วนะ เราจะต้องระวัง อารมณ์นั้น มีอยู่แล้วเฉพาะหน้าไม่ใช่เกิดขึ้นจากความปรารถนาของเรา เพราะฉะนั้นจิตต้องตั้งอยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน นี่เราไม่ได้ปรารถนาใช่ไหมคะ อิริยาบถ จะนั่งนอนยืนเดิน ต้องเป็นไปด้วยความจำเป็น ไม่ใช่ไป ทำไปเปลี่ยนอิริยาบถไปเพราะอยากนั่งเพราะอยากนอนเพราะอยากยืนไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ จำเป็นนะจำเป็นจึงต้องใช้อิริยาบถไม่ใช้ไม่ได้ ถ้าจำเป็นแล้วถึงไม่อยากก็ต้องใช้ เพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากก็ต้องใช้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ด้วยตัณหาที่จริงตัณหาไม่ต้องการเลย แต่ว่าต้องใช้ ในนี่แหละอันนี้แหละตัณหากับทิฏฐิน่ะถึงจะอาศัยไม่ได้เพราะฉะนั้นผู้ทำกรรมฐาน ห้ามแม้แต่เพียงรู้สึกว่าจะนั่งกรรมฐานหรือจะเดินกรรมฐาน ถ้านั่งกรรมฐานนี่นั่งเพื่อต้องการใช่ไหม เดินกรรมฐานนี่เดินเพื่อต้องการใช่ไหมไม่ได้นะไม่ได้ ต้องเดิน เพราะจำเป็น เพราะต้องเดิน ไม่ใช่เดินเพราะอยากเดินนะคะ นี่ไอ้จิตใจตอนนี้ก็ระวังยากที่สุดเพราะฉะนั้นจะต้องสังเกตในตัวของตัวเอง เพราะงั้นจึงสั่งที่สั่งเนี่ยเพราะเหตุอะไรวะ ไม่จำเป็นไม่ให้ใช้อิริยาบถ ใช่ไหม การเห็นการได้ยินก็เหมือนกันอย่าไปคอยจ้องนะ เนี่ยบางคนเนี่ยคอยจ้องฟังที่ ชอบฟังเสียงแล้ว มันสะดวกดีว่างั้นเถอะแล้วก็เอาใจไปคอยจ้องแล้ว นี่ไม่ได้แล้วนะ ไม่ได้ ต้องได้ยินก่อน ถึงจะกำหนดได้ ต้องเห็นก่อน นะคะแต่ว่าสิ่งนั้นต้องเกิดขึ้นมาซะก่อนแล้วจึงกำหนด รู้ตาม ความเป็นจริงของสิ่งนั้นๆได้ เหมือนกันนั่งนอนยืนเดินก็เหมือนกัน ต้องนั่งต้องนอนต้องยืนต้องเดิน ต้องเปลี่ยนอิริยาบถซะก่อนแล้วจึงกำหนดรูปนั้น ไม่ใช่อยู่ๆก็ นึกอยากจะเดินกรรมฐานขึ้นมาแล้ว นั่นไม่ใช่อยากไม่ใช่ต้องเดินนะอยากเดินนะเพราะอยากได้กรรมฐาน จึงเดิน อย่างนี้ ไอ้กรรมฐานน่ะอะไรก็ไม่รู้อยากได้วิปัสสนาอุปัสสนาก็ไม่รู้อะอะไร มันจะเห็นอะไรก็ไม่รู้นี่อย่างนี้ อันนี้นะคะ เป็นการสำคัญทีเดียวจะดูอะไรก็ได้หัดดูนะคะเวลานี้หัดนั่งสิคะ หัดจะกำหนดอะไรถ้าจะกำหนดทางใจ ดูว่าเวลานี้จิตเรา ประกอบด้วยอะไร การชอบใจหรือไม่ชอบใจก็ให้รู้ ให้รู้นะ แล้วก็อย่าไป ดูว่า ให้ความไม่ชอบใจ หายไป เวลานี้ใจเรากำลังฟุ้งซ่าน ให้รู้เท่านี้นะแล้วก็ค่อยดูนามที่ฟุ้งซ่านนั้น ต้องทำความรู้สึกตัวว่ากำลังดูนามที่ฟุ้งซ่านอยู่อย่างนี้ไม่ต้องแยกจิตแยกเจตสิกเราสงเคราะห์เป็นนามหมดสำหรับผู้ที่ปัญญาน้อยนะ ก็เมื่อรู้ว่าเป็นนามก็มารู้ว่าไม่ใช่เรานั่นเอง อย่างนี้ แล้วก็รู้ดูนามที่ฟุ้งซ่านให้รู้อยู่เท่านั้นนะแต่เดี๋ยวดูแล้วก็อยากจะให้ ไอ้ฟุ้งซ่านนี่หายไปอีกแล้ว นี่ก็ไปกำหนดเพ่งดูเพ่งทำไมเพ่งอยากจะให้ฟุ้งซ่านเนี่ยมันหายไป ไม่ได้แล้วนะวิปัสสนาเราผิดทีเดียวนี่แปลว่า ผู้ปฏิบัติที่กำลังดูอยู่นั่นแหละมีตัณหาเราทิฏฐิเข้าไปอาศัยคือความต้องการที่กำลังเพ่งกันนะเข้าไปอาศัย ความต้องการเข้าไปอาศัยในขณะนั้นแล้วขณะความรู้สึกอันนั้นอันนี้ไม่ได้เลยนะคะนี่ขอให้สังเกตจิตใจถ้าเข้าใจดีแล้วแล้วก็แหมฉันว่าวิปัสสนานี่มันไม่ยากเลยนะเพราะมันไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปแก้ไขอะไร ทีนี้ได้สมมุติจะเหมือนกับเราดูละครอ่ะ เราดูละครนี่มันลำบากเมื่อไหร่ล่ะ ไอ้ตัวละครที่จะแสดงไปยังไงแล้วก็ดูหน้าที่แต่จะดูตามเขาให้รู้ว่าตัวนี้เป็นอย่างนั้นบทนั้นออกเวลานี้บทนี้โกรธนี่บทนี้รักนะ บทนี้ผู้ร้าย บทนี้คนดีคนซื่อคนสัตย์ไอ้ละครมันก็เล่น เรื่องธรรมะเหมือนกัน แต่เราไม่รู้เองเรื่องธรรมะที่เขาแสดงอย่างละครแสดงบทโกรธออกมาเนี่ยก็แสดงโทสะ ถ้าโทสะมันเกิดขึ้นแล้วมันจะแสดงท่าทางเหมือนกับละครนั้นนะไม่มีผิดเลย นั่นแหละมันแสดงตัวโทสะก็บอกเขารู้ว่านี่โทสะนี่บทนี้เป็นบทของโทสะ มันมีลักษณะอย่างนี้อย่างนี้แหละ เท่านั้นแหละแล้วก็ง่ายดีสะดวกเราดูอย่างนี้ใช่ไหมดูละครน่ะไม่ใช่ไปหัดละครถ้าหัดละครแล้วกว่าจะได้แต่ละท่าละท่าบางเดือนที่ตั้งเดือนนะเขาจะได้ท่านึง ถ้าไปหัดละครแล้วมันลำบากนะคะ ถ้าทำสมถะนี่ก็ลำบากนะต้องหัดต้องอบรมต้องอะไรต่ออะไรฝึกจิต นะแต่ทำวิปัสสนานี่นะที่จริงเข้าใจแล้วไม่ลำบากเลย ไม่ลำบากเลยทีเดียวมีหน้าที่ดูเท่านั้นเองอะไรเกิดขึ้นมาก็ดูเหมือนดูละครอะตัวไหนมันออกฉากมาก็ดู เท่านั้นถ้ามันเข้าไปอยู่ในฉากแล้วก็ไม่ต้องดูหรือมันหมดแล้วก็หมดแล้วเราก็ไม่ต้องไปดูไม่ต้องไปนึกถึงนี่อย่างนี้ ก็ง่ายดีค่ะถ้าเข้าใจแล้วก็ฉะนั้นขอให้เข้าใจเหตุผลหน่อยเถอะ แล้วมาเข้าใจแล้วทีนี้ตัวทำจิตก็รู้ นี่จิตมันตกไปแล้ว มันตกไปดังนั้นมีกิเลสเข้ามาแล้วความต้องการเกิดขึ้นแล้วอย่างนี้ ถ้าไม่รู้แล้วแล้วก็จะเข้าถึงวิสุทธิไม่ได้เพราะการทำวิปัสสนานี่จะต้องเข้าถึงวิสุทธิด้วยนะถ้าไม่เข้าถึงวิสุทธิแล้วเราก็ไปไม่ได้เลย นี่ท่านก็กำกับได้ หลาย อย่างในบริสุทธิ์ที่9น่ะ จะต้องทำอย่างไรมั่งต้องมีธรรมะอะไรมั่งกี่หมวดกี่ประเภท ถึงขั้นปฏิบัติ
ต่อไปนี้ เป็นการ แนะวิธีการปฏิบัติ โดย อุบาสิกาแนบมหานีรานนท์ ครั้งที่3วันเสาร์ที่18มิถุนายน09 ไฟวันแท็กวัน
เวลานะคะ จักนั่งแล้วคะยังไม่ได้นั่งใช่ไหม จักนั่งก็ยังไม่มีรูปนั่งที่กันแล้วกำหนดรูปนั่งยังไงได้ล่ะ ไม่ได้ค่ะ จักนั่งไม่ได้ นะคะ ต้องนั่งแล้วนะคะ ทีนี้กำหนดเดิน กำหนดเวลาไหน เดินอยู่ที่ไหน ไม่ใช่ฉันไม่ได้ถามว่ากำหนดอย่างไรนะเดินอยู่ที่ไหน เดินน่ะอยู่ที่ไหน เวลานี้มีเท้าไหมคะ เดินมีไหม เดินมีไหม ไม่มีเดินไหมแต่ ไม่มีใช่ไหม แต่มีเท้าใช่ไหม เมื่อกี้บอกว่าเดินอยู่ที่เท้าไงล่ะ ถ้าเดินอยู่ที่เท้าเวลานี้ก็มีเท้านี่ทำไมไม่มีเดินล่ะ ค่ะก็งั้นสิแต่จะกำหนดเวลาเดินก็ต้องรู้ว่าเดินอยู่ที่ไหนไม่งั้นก็กำหนดรูปเดินก็ไม่ถูก ใช่ไหมคะ เนี่ยนี่ลองสอบนะดีค่ะแล้วทีนี้จะได้เข้าใจ เดิน อยู่ที่ไหนตอบอีกที อ้าวลองตอบที่ คนที่เคยทำมี เดินอยู่ที่ไหน นะที่เท้ากำลังก้าวไป ถ้าเท้าไม่ก้าวไปยืนอยู่เฉยๆน่ะเรียกว่าเดินได้ไหม ไม่ได้นะเพราะฉะนั้นถ้าจะกำหนดรูปเดินแล้วจะกำหนดที่ไหน ฮะ ที่กำลังเท้าก้าวไปนะ แล้ว กำหนดเวลาที่กำหนดว่า ทำความรู้สึก กำหนดทำความรู้สึกตัว ว่าอะไร ฮะ เวลานั้น กำหนดอะไร กำหนดรูปเดิน ทำความรู้สึกตัวสติสัมปชัญญะอย่างไร ฮะ เวลานั้นสติสัมปชัญญะอยู่ที่ไหน ฮะ สติจะไปอยู่ที่เท้าได้ยังไงเล่า สติสัมปชัญญะอยู่ที่ไหน ตอบอีก ยังไม่ถูกคุณ ฮะ รู้ว่าไงฮะ รู้ว่าอย่างไรถึงจะเป็นสติสัมปชัญญะไอ้ความรู้สึกนั้นมันมีด้วยกันทั้งนั้นแหละมีสติก็รู้สึกไม่มีสติก็รู้สึกจะมีสติ รู้ว่านั่งรู้ว่ายืนรู้ว่าเดิน นะคะ เมื่อยังไม่เข้ากรรมฐานรู้ไหม รู้จักไหมนั่งนอนยืนเดิน ก็แล้วก็เวลาไปเข้ากรรมฐานก็รู้นั่งนอนยืนเดินแล้วมันต่างกันยังไง แต่ว่าเมื่อไปเข้ากรรมฐานน่ะนั่งก็รู้เหมือนกันว่านั่งนอนก็รู้แต่ไม่ได้ภาวนาว่านั่งว่านอนใช่ไหม เอาแค่นี้เลย อีตอนภาวนาว่านั่งหนอนั่งหนอเนี่ยแปลว่ารู้ในกรรมฐานใช่ไหมล่ะคือกรรมฐานเราต้องภาวนาว่านั่งหนอนั่งหนอ นะคะ นี่อย่างนี้ทีนี้ คนอื่นแล้วเข้าใจยังไง ฮะ เวลานั้นอ่ะนะ เวลานั้นอ่ะรู้อะไรกำหนดอะไร พูดจะถูกแล้วจะถูกแล้ว ยังไม่ได้ก็เลยแต่งไปอีกอย่างนี้ที่จริงอ่ะพูดแล้วจะถูกแล้วเวลานั้นรู้อะไร ฮะดูอะไร เวลานั้นอ่ะกำหนดอะไรดูอะไร ดูรูปนามอีกแล้วรูปนามเยอะจะคุณดูรูปยืนหรือรูปนอนล่ะ ไม่ได้ต้องบอกให้ตรงกันสิกำลังนั่นคุณดูรูปอะไร ฮะ ก็นี่เขาถามเวลานั่งนี่เวลานั่งนี่ คุณกำหนดอะไรถามอย่างนี้ กำหนดอะไร เอาบอกคุณปานี ใครก็ได้ได้ชีละมุนละแม่จันนี่รู้ทั้งนั้นแล้วจะเป็นยังไงเล่าทำไมเล่าเวลาเขาถามเขา อ้าวก็แล้วกัน ก็แปลว่าไม่ได้กำหนดนั่งใช่ไหมล่ะคะ ใช่ไหม ก็แปลว่าไม่ได้นั่งไม่ได้กำหนดนั่งใช่ไหม ก็กำหนดยังไงล่ะก็ที่แรกก็ถูกแล้วล่ะกำหนดแต่ว่าตอนหลังเมื่อมากำหนดพองยุบแล้วแปลว่าก็ไม่รู้เรื่องนั่งละ ใช่ไหมล่ะคะ ก็มารู้เรื่องพองเรื่องยุบแล้ว อันนี้ก็ไปอีกเรื่องหนึ่งทีนี้ถามถึงว่า เนี่ยไม่ได้เวลานั่งนี่น่ะใช่ไหมคะ กำหนดอะไร กำหนดรูปนั่ง แล้วสติสัมปชัญญะอยู่ตรงไหน ฮะ ฮะ สติสัมปชัญญะอยู่ที่ไหน คุณกามี สติสัมปชัญญะอยู่ตรงไหน สติสัมปชัญญะเขาแปลว่ารู้อะไร ฮะ รู้ตัว รู้ว่าอะไร เวลานะทำอะไรอยู่ รู้ไหม ตัวทำอะไรอยู่ ทำความรู้สึกตัวว่า ดูอะไร กำหนดอะไร นี่ นะรู้ว่านั่ง รู้ว่านั่งนะใครๆก็นั่ง เมื่อไม่เข้ากรรมฐานก็รู้ใครๆก็รู้บอกให้นั่งก็นั่งได้บอกให้เดินก็เดินได้บอกให้ยืนก็ยืนได้ถ้าไม่รู้จักนั่งนอนยืนเดินแล้วบอกให้ยืนก็ยืนไม่ได้สิ อย่างเด็กๆที่มันไม่รู้ทำไมก็ยืนก็ไม่ได้ แต่ว่าเราที่ก่อนเข้ากรรมฐานนั่งนอนยืนเดินนั่นเรารู้อยู่แล้วนี่ เพราะฉะนั้นรู้ธรรมดากับเวลาไปรู้เข้ากรรมฐานเนี่ยต้องต่างกัน ใช่ไหม ไม่อย่างนั้นจะได้ผลต่างกันยังไงล่ะคะ ทีนี้เราดูอะไรนั่นน่ะคือสติสัมปชัญญะน่ะรู้ตัวนะรู้ตัวน่ะ เวลานั้นน่ะมีผู้ทำวิปัสสนาที่เรียกว่าโยคาวจรนะผู้ทำวิปัสสนากับกรรมฐาน ถูกกระทำ ใช่ไหม มีกรรมฐานกับวิปัสสนา ผู้ดูกับสิ่งที่ถูกดู ใช่ไหม ผู้ทำเนี่ยสมมติว่าเป็นตัวเป็นโยคาวจรเป็นตัวผู้ทำ แต่ว่านั่งนอนนี่เป็นตัวกรรมฐาน สติสัมปชัญญะให้รู้ตัวนะ อย่าลืม รู้ตัวผู้ทำ ว่าเวลานี้ตัวทำอะไรอยู่ ตัวดูอะไร ดูรูปอะไรดูนามอะไร ให้ทำความรู้สึกด้วยสติสัมปชัญญะอย่างนี้นะ แต่ไม่ใช่ไปนึกนะ ไม่ใช่ไปนึกว่า รูปนั่งรูปนั่งรูปนั่งอย่างนี้ไม่ใช่นะรู้สึกนะ รู้สึกกับนึกนี่แยกกันให้ออกให้เห็นหน้าตากัน ว่าต่างกันอย่างไร ไม่ใช่อันเดียวกัน เพราะรู้สึกนี่เป็นตัวปัจจุบัน สติสัมปชัญญะนะคะ ไอ้นึกนี่ บางทีไม่ใช่ปัจจุบัน อารมณ์ เป็นอดีต จึงต้องนึกจะนี่ให้รู้ว่าเขาบอกไว้ว่า นั่งแล้วก็เป็นรูปนะ เนี่ยถึงแม้จะไม่นั่งก็ได้ นอนก็นึกได้ นอนแล้วก็นึกได้นั่งเป็นรูปรู้เป็นนามเดินเป็นรูปรู้เป็นนามนอนเป็นรูปรู้เป็นนาม เวลาเดินน่ะ เวลานอนก็นึกได้อย่างนี้ เวลานั่งก็ไปนึกอย่างนี้นั่งเป็นรูปรู้เป็นนามนั่งเป็นรูปรู้เป็นนามก็ไม่ต่างอะไรกัน กับที่ว่าไปนอนนึก เนี่ยไม่ต่างกัน แต่ว่าส่วนสติสัมปชัญญะผู้ทำวิปัสสนานั้นน่ะ ต้องทำความรู้สึกในอาการนั้นในท่านั้น ต้องกำหนดอย่างนั้นแล้วต้องรู้สึกทำความรู้สึกตัว ว่าเวลานี้ตัวกำลังกำหนดอะไรอยู่ ไม่ใช่ดูเฉยๆนะ นี่แหละค่ะสำคัญจะดูอะไรก็ได้ ไม่ว่า จะดูอะไรก็ได้ทั้งนั้นจะดูรูปอะไรจะดูนามอะไรก็แล้วแต่เหตุสิ่งที่กำลังปรากฏอยู่นั่นแหละจะเป็นรูปก็ตามจะเป็นนามก็ตามแต่ไม่ให้ดูซ้ำๆกัน ให้ดูเฉพาะจะเป็นรูปหรือจะดูนามอันใดอันหนึ่งก็ได้ถึงกันหมดเมื่อรู้ความจริงของรูปใด แล้วก็จะรู้หมดในรูปทั้ง28นั้นก็จะรู้ความจริงในรูปทั้งหมด รู้นามอันใดอันหนึ่ง ก็รู้นามทั้งหมดรู้จิตดวงใดดวงหนึ่งก็จะรู้จิตทั้งหมดนี่รู้ความจริง เหมือนกันเวทนาก็เหมือนกันรู้เวทนาใดเวทนาหนึ่ง เมื่อเข้าไปรู้ความจริงของเวทนาใดจะเป็นทุกขเวทนาก็ได้ สุขเวทนาก็ได้หรืออุเบกขาเวทนาก็ได้ รู้ความจริง ในเวทนาใดเวทนาหนึ่งก็รู้ทั่วหมด หรือจะรู้ ในสติปัฏฐานใดสติปัฏฐานหนึ่งบัพพะใดบัพพะหนึ่ง ก็ชื่อว่ารู้สติปัฏฐานทั้งหมด เนี่ย รู้จริงๆนะ พูดถึงรู้จริงนะคะ นี่แหละ ก็สอบ พระหัตถ์ทำมาสองรอบทีนี้ก็ยังไม่ทราบอ่ะ จะทำที่ทำมาแล้วเนี่ยเข้าใจถูกหรือยัง ถ้าสอนเรื่อยไป ถ้ายังเข้าใจไม่ถูกนะคะสอนเรื่อยไป ก็เข้าใจไม่ถูกเรื่อยไปเพราะงั้นจะต้องให้รู้ให้ผู้ทำรู้ว่าตรงนี้ ถ้าทำอย่างนี้ไม่ถูกต้องทำอย่างนี้ถึงจะถูกแล้วก็จะได้ ต่อไปก็ ไปทำให้ถูกได้